ใส่บ่ฮู้เบอร์น้องเพิ่นเนาะอ่าเดี๋ยวว่าจันสิมอบเป็นเงินเนาะอ่าเงินส่วนนี้ก็เก็บไว้
โดย เจ้า โดย
เด้อเนาะไว้ใช้จ่าย
โดยเจ้า
ในการรักษา
โดย
น้องเพิ่นเนาะเวลาเพิ่นมาเก็บมาหยัง
สาธุขอให้ลูกผู้ขาหายดีเด้
โดย โดยพี่น้องเอ้ยจำนวน
อคุณพ่อคุณแม่เจ้า โดย
เก้าพัน บาทเนาะหนึ่งสอง
โดยเจ้า
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนาะ
โดย
อ่ะเก็บไว้เด้อไอ้เด้อ
สาธุขอบใจหลายๆเด้อบ่าวบ่าวบ่าว
โดย บ่าวจันเนาะบ่าวจัน Channel พี่น้อง
บ่าวจันทร์ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนบ่ายๆสี่โมงแรงแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะเป็นเวลาทางประเทศไทยหรือว่าทางบ้านเฮาอันหนึงอันเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะเอากราบสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันครับอาจารย์คือเก่าพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันมื้อนี้เนาะบ่าวจันแปลกหูแปลกตาหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยตัวหนังสือเนาะเป็นตัวไทยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าหลังจากที่พวกเราเนาะได้ข้ามมาพังไทยพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้เนาะอยู่โรงพยาบาลมุกดาหารเด้อพี่น้องเอ้ยพอดีมื้อนี้เนาะนำโตของน้องพาเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาเข้าโรงพยาบาลเนาะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปิ่นปัวพี่น้องเอ้ยอยู่ในมือแพทย์มือหมอเพิ่นเรียบร้อยเนาะอ่าทางพ่อเพิ่นก็ได้โทรติดต่อหาพวกเฮาแล้วเมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้เคลื่อนย้ายเนาะน้องเพิ่นนั่นไปอยู่ตึกเฉพาะเด็กน้อยเฉพาะว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็ส่วนการใช้จงใช้จ่ายนี่ก็พ่อเพิ่นก็มัดจำตอนขั้นตอนแรกๆเลยเฮาเข้าไปปุ๊บเพิ่นสิมัดจำ สองหมื่น บาทพี่น้องเอ้ยอ่าบริหารเบิ่งในหั่นว่ามันพอบ่พอจังใดเนาะแล้วก็ไปเอ็กซเรย์อีกสองเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะครั้งหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทว่าซั่นพี่น้องเอ้ยป๊าดโตเนาะเอากะก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะทางบ่จันมีแม่ใจดีเด้อเนาะอยู่ทางฝรั่งเศสแม่วันสุริเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะท่านเก่าท่านเดิมที่เพิ่นสุดสวยผ่านทางช่องของบ่จันมาตลอดเนาะเพียงเนาะมื้อนี้เพิ่นมอบค่าสมทบการรักษาน้องๆเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยจำนวน เก้าพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะพอดีมื้อนี้บ่จันกะสิมอบให้ทางผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของน้องเพิ่นเลยเพราะว่าสิเข้าไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ยอยู่ภายในเพิ่นเป็นกฎระเบียบของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮากะมาบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเคารพกฎระเบียบของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาพี่ก็เห็น อ่าทะเบียนลาวเฮาคือกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าป้ายเดือง โอ้พี่น้องเอ้ยมาหลาย นำพ่อแม่พี่น้องหรือว่านำลูกนำหลาน มาปิ้นปัวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี เนาะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านทุกๆคนแห้งพี่น้องเอ้ย ต่างจังหวัดว่าซั่นเนาะทักเข้ามาถามว่าป้าเป็นจังใดมาฮอดบ่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะอ่า เอฟ ซี จากทางนั้นทางนี้เด้อว่าซั่นโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะเอาบัดนี้บ่าวจันกะ โทรเอาทางพ่อกับแม่เราลงมาพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็สิสอบถามว่าอาการของน้องเพิ่นนี่เป็นจังไดแล้วก็สิได้รับได้นอนอยู่พี่จักมื้อจักวันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาลุ้นมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะว่าหลายยายห้างผู้แหละทีมงานของพวกเฮากันนั่งตะงอดแต่งแงด หาวนอนมาวาบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ได้ป้าข้าวเหนียวอยู่พังไทยนี่พี่น้องเอ้ย กินแล้วหาวนอนเด้อพี่น้องเด้อเนาะโอ้ <laughs> โอเคไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปส้มกันการมอบเงินของบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะผู้พี่น้องเอ้ยป้าโต รถรางหลายขนาดเนาะบ่บุญเนาะ <laughs> ทางบ่บุญเพิ่นใช่ไหมพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อื ม เดี๋ยวเป็นจังใดเป็นจังใดเนาะบรรยากาศอยู่พังไทย
ก็มีความรู้สึกตื่นเต้นหลายอยู่เนาะเพราะว่า
อืม
มันแปลกหูแปลกตาเนาะก็ยัง คือว่าย้อนอดีตก็ว่าได้พี่น้องนะมาอยู่มาอยู่เมืองไทยแต่กี้ก็หลายปีอยู่เนาะ
แม่น กลับไปว่าอ่าอยู่ลาวเฮาเนาะ
เจ็ดแปดปี ก็มาอยู่ลาวมาเบิ่งก็ความคิดฮอดคิดถึงหั้นนะคือแบบคือย้อนอดีตมาซี้นะก็มีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ในความรู้สึกก็เป็นห่วงนำน้องเลาแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อื ม โดย อ่า แม่น
อ่าอยากให้น้องเพิ่นนี่
หาย
พ้นขีดอันตรายเนาะพ้นขีดที่ว่า
อื ม
อาการช็อกอาการชักหั้นนะพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นหายปลอดภัย
แม่นแม่นแม่น โดย
เนาะ คือปึ๊บตื่นมานี่หมอให้อยากให้ท่านหมอเพิ่นนี่เนาะทางฝั่งไทยนี่ อ่าบอกให้กลับบ้านได้แล้วอยากยินอยากได้ยินคำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้โดยโดยโดย
ทางอ่าเชื่อว่า เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนทีมงานก็อยากได้ยินคำนี้คือกันเนาะ
ป้าผู้ทางผู้เป็นพ่อเราก็
เออพี่น้อง อ้าว
มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้มามามาสบายดีทางอัปเดตอาการของน้องเพิ่นก่อนทั้งผู้เป็นพ่อเราพี่น้องเอ้ยใส่อันผู้เป็นเมียบ่ได้มาบ่
โดย
บ่เจ้าอยู่กับอีหล่า
อ๋อเพิ่นมาบ่ได้เนาะสบายดีเด้อสบายดีอีกรอบหนึง
สบายดีเจ้า
ร่วมกันไป
ไปเข้าห่มเข้าเงาก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดล่ะ <laughs> เอ่อกินข้าวแล้วบ่บ่าว
ยังยัง
อันน่ะบ่าวจัน
ยังยังบ่ทัน
ข้อยมาถ่ายคลิปเมื่อวานนี่
ฮะ
ไอ้ เอฟ ซี เพิ่นว่า
อืม
หน้าข้อยกับหน้าลาวคือกันแม่นบ่
แม่นบ่เบิ่งก็เลยเบิ่งชัดๆก่อนเบิ่งก้างโก้เบิ่งคักก่อนพี่น้องเอ้ยคืออยู่ได้
คืออยู่บ่
อยากเข้าค่ายอยู่เด้อข่อยว่าเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ๋อเหมือนไอ้น้องกันไปจักกันนี่เนาะ
คนคนสาละวันคือกัน
อ่าคนมาจาก
แถวเมืองเพ่ง
แขวงสาละวัน
โอ้
เมืองนครเพ็ง
เมืองนครเพ็งคือ
เพราะ
แถวบ้านนาดู
กัน
ว่า
แถวบ้านแถวบ้านนาดูเก่าเนี่ย
โอ้เป็นจังไดเป็นจังไดจังได้มาไล่เมียอยู่พี่อันนี้เนาะ
ไปเลยไป
โอ
ไปเล่นช่วงของสงกรานต์เมืองพระราชชัยนะเจ้า
้ ใช้เบิ่งกันขอนที่ไม้เพิ่นแน่เนาะพี่น้องเนาะ
เล่น
โดย
มาดินสงกรานต์อยู่เมืองพระลานไซ
เช้า
โดยแม่แล้ว
เฮ็ดจังไดจังได้มักฮักกันบัดนี้เนาะ <laughs> ปิ้งปังกันเลยบ่หรือว่าแบบว่าเฮา
เออ
มันเนื้อคู่เนาะ
ร่มกันหลายเติบแล้วเนาะเนื้อคู่เจ้า
เนื้อคู่มันบ่ได้หยังมากได้พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
คาดสิได้บินมาคือนกเจ้าคือเพิ่นว่าแล้วได้เนาะ
โดย
ข้อยอ่านคอมเมนต์เบิ่งผู้หนึ่งผู้สองผู้สามผู้สี่ผู้ห้ามาหน้าตาคือกันแท้ล่ะว่ะ
เออ
เอฟ ซี หลายผู้หลายคนพี่น้องแม่นบ่คืออยู่บ่
<laughs> โดยปัสเปพาอ้ายเพิ่นไปนั่งเมื่อก่อนมื้อนี้บ่าวจันมีอ่าทางแม่ใจดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามอบ
สบายดีฮะสบายดี สบายดีเจ้า
การสมทบ
สบายดีเด้อ
อ่าเป็นค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะอ่าให้ทางอ่าครอบครัวเพิ่นว่าซั่นเอาไปโต๊ะส่วนตัวก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสบายดีทางบ่าวเสียงบ่าวบุญเด้อทางนั้นเนาะ
โดยเจ้า
<laughs> โดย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 เอาซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยมาเดี๋ยวบ่าวจันคุยกับอ่าบ่าวเพิ่นก่อนเนาะอืมเป็นจังไดแล้วบ่าวเนาะตอนนี้อาการของน้องเพิ่น
เดี๋ยวนี้อาการนี่ล่ะก็ฮู้แน่แล้วเจ้าคือแบบมาจากไอ้ยุงที่คบตัวหมูแล้วมาคบอีหลาและมาเกี่ยวกับไอ้เขาสสมองอักเสบอีหลาตอนนี้เจ้า
โอ
แบบมันมีจุดดำๆดำๆแถวสมองข้างข้างขวานี่คือแบบขาดเลือดไอ้ที่ช่างเพิ่นว่า
้ ไปไปขาดเลือดไปโรเดียงนี่บ่
เจ้าเจ้าแม่นแล้วเจ้าเจ้าโดยโดยโดยแม่นแล้ว
เราเลี้ยงสมองแถวนี้เนาะ อ๋อมันอิหยังก็อันครบอันก่อนนะ
คือตอนนี้ ตำบิดน่ะทานทานหมอเพิ่นเจาะเลือดอีหลาไปตรวจอยู่ไอ้อยู่เวียงเฮาเนาะไปผูกเลือดแล้วก็ออกผลออกมาว่าไอ้ตัวยุงน่ะไปกัดตัวหมูแล้วก็ไอ้ยุงที่กัดตัวหมูน่ะมากัดอีหลาแล้วติดเชื้อตัวนั้นมา
โดย โอ
กับที่บ่ได้ฉีดยาไอ้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะชื่อพยาธิน่ะเขาก็บ่ฮู้ดอกภาษาอังกฤษฮู้ดอกพยาธิโดยเจ้าเจ้าเจ้า
้ อ๋อเพิ่นเพิ่นบอกอยู่เนาะแต่ว่าเฮาอันบ่ฮู้ชื่อเพิ่น
โดยแต่ว่าเกี่ยวกับสมองอีหลาอย่างเดียวที่ที่ขาเบื้องซ้ายบ่ใคร
<laughs> อื
บ่ตีงบ่อันนั้นเจ้า
ม
มันเกี่ยวกับไอ้ที่มันค้างอยู่ในสมองอีหลานี่นะแบบมันแตกกระจายกระจายนะเจ้าว่าถึง
อ่า เอ่อ มันเป็นจุดเป็นจุดอยู่เนาะ
โดยเจ้าเจ้าแม่นแล้วจุดดำดอกดำดำดำไปทีละเจ้า
อ่าฮู้แล้วผลบัดนี้เนาะเกิดจากตัวนั้น
โดยฮู้แล้วเจ้า เจ้าเจ้าฮู้เจ้าตอนนั้น้
โอ ชัดพี่น้องเอ้ย
คือตอนนี้ท่านหมอเพิ่นบอกว่าให้นอนแบบนอนพักฟื้นนะเจ้าแบบมันมีไอ้ท่านหมอเพิ่นสิมามามาสอนบำบัดแบบเฮ็ดกับข้าวกับข้าวให้อีหลากินแต่ละมื้อให้ให้อีหลาแบบห่างกายแบบ
นอนพักพื้นมาก่อน แบบ
โดยโดย
บำแบบแบบการบำบำบัดเอาเนาะ
อ่อนเพลียนะกามกามเจ้าเจ้าแม่นแล้ว
บำบัดเอ่อกล้ามเนื้อ
โดย โดยเจ้าเจ้าแม่นแล้ว
โอ้โดยแหละเพิ่นอ่าบอกว่าสิได้รับได้นอนจักมื้อบาดนี้
เจ้า อันนี้ข้อยก็ยังเพิ่นบอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งเจ้าประมาณอาทิตย์หนึ่งเจ้า
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โดยเจ้า
อ๋อตกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง โดย
เอ่ออยู่อาทิตย์หนึ่งนี่ก็เพิ่นเป็นห้องรวมบ่คือเป็นห้อง
บ่
ห้องเดียว
ไอ้ไอ้ไอ้เป็นห้องรวมมันแหละแต่ว่าแบบนอนเตียงไผเตียงมันเป็นแถวคือบ้านเฮาแหละเจ้า
อ๋อเป็นแถวคือบ้านเฮาเลยเนาะ
โดยแต่ว่ามันสิไอ้จากว่าแบบ
แต่แต่เป็นอะไรตึกของเด็กน้อย
โดย โดยแม่นแหละตึกเด็กน้อยอยู่พู้นอยู่พู้นสุดหืมู่เลยอยู่ชั้นสี่
อ ม แยก แยกเป็นตึกอ่าเด็กน้อยตัวอยู่เด็กน้อยเนาะผู้ใหญ่ตัวอยู่ผู้ใหญ่อันนี้พี่น้องเอ้ย
โดยเจ้าเจ้า อีหลานนี่คือเกี่ยวกับสมองอย่างเดียวแบบเพิ่นตรวจเบิ่งแล้วบอกว่าให้ ขาดเลือดที่ช่างชาวเว้าบ่เป็นดอกไอ้ภาษาอังกฤษเพิ่นในพยาธิที่มาจากตัวยุงอะไรเกี่ยวกับประสาทอีหลานะกับขาข้างข้างข้างซ้ายเพิ่นบ่ขยับนะเกี่ยวกับตัวนั้นเลยเจ้า
อืม อ่าๆ โอ้
โดย
และเพิ่นบอกว่ามีวิธีรักษาที่ให้หายอยู่บ่ตัวนี้เนาะ
ยังยังเจ้า
ยังเพิ่นยังให้คำตอบบ่ได้เนาะ
คือแบบ โดยยังยังบ่ให้คำยังแบบบ่ให้คำตอบได้เทื่อบอกมีแต่เพิ่นบอกว่าสิแนะนำทางไอ้บำบัด
อ๋อ
การกินอยู่ของอีหลานี่แล้วแบบไอ้อยากสอนให้พ่อแม่เฮ็ดกับข้าวที่มีแบบบำรุงสุขภาพเจ้าประมาณนั้นเจ้า
โดย อ๋อแบบว่าบำรุง
ตอนนี้แบบกล้ามเนื้ออีหลามันแบบอันนั้นนะเจ้ามันอ่อนเพลียเจ้าโดยโดย
อ่อนอ่อนเพลียหลาย เนาะอ๋อสิประมาณนี้ซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยประมาณนั้นเจ้า โดยเจ้าเจ้า
อ่าแต่ฮู้แล้วว่าต้องได้อยู่นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
โดยประมาณนั้นครับโดยโดย
อ่าจักสิได้กว่าหั้นหรือว่าจักสิไวกว่าหั้นก็
จากโดยโดยเจ้าแม่นแม่น
ยังบ่ฮู้บาดนี้เนาะ
โดย
ว้าเฮ็ดจั่งใดซะพี่น้องเอ้ยค่อยค่ำลงแลงนี่เด้นี่เนาะทางทีมงานของพวกเราก็อ่าหลายผู้หลายคนเพิ่นก็สิได้หวนคืนกลับก่อนได้บาดนี้เนาะ
โดยขอมกขอบใจหลายเด้อ เอฟ ซี บ่าวบ่าวยังเจ้าบ่
อ่าบ่าวจัน
บ่าวจันขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขุสุคน
โดย อ่า
ที่ ผู้ใหญ่ใจดีขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อสาธุเจ้าคอยก็เป็นคนสารวัตรกันเจ้า
โดยโดย อยู่สาละวันยังพอยังเว้า
โดยอยู่เมือง
อ่าสำเนียงคือกันกับบ่าวบุญเพิ่นเนาะเอ่ออันนี้ก็คนสาละวันพี่น้องเอ้ยมาเอาเมียเอาน้องของบ่าวจันนี่แหละ
นครเพ็ง เจ้า โดย โดย โดยคอยก็ไป
<laughs> อยู่พี่
เล่นนี่แล้วเล่นสงกรานต์เนาะแล้วก็พ้อกันนี่สมัยนั้นโดย
เอ อ โดย สิประมาณนี้เนาะและค่าใช้จ่ายเด้บัดนี้เนาะทางอ้ายนั่นได้ชดได้จ่ายไปเบิดเท่าใดแล้วตอนนี้เนาะ
โดย ทำบิดไปไปไอ้ไปซองไฟฟ้า สามพันเก้าร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ค่ามาจำ ห้าพัน เจ้าเท่านั้นแหละเจ้า
อื
โดย
มโดย
เจ้า
แล้วก็จักว่ารับว่านอนบัดนี้จักสิแนวใดบัดนี้เนาะ
โดย ยังเจ้า
โอ้โดยโดยโดยซะพี่น้องเอ้ยเอาก็อย่างน้อยก็มาฮอดจอดถึงเนาะอ่าก็มาฮอดมือหมอ
โดย
ก็บ่บ่น่าเป็นห่วงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสุดแล้วแต่
เจ้าเจ้าเจ้าหัวการตอนนี้อีลาก็แบบทางนี้มันก็เก่งๆได้เลยเจ้าทางนี้
อ๋อเพิ่นอยากจะกระตุกก็ยังได้แล้ว
โดยถ้าขึ้นได้ โดย
โอ
ถ้าพวกอ้ายพ้วกเอื้อยพวกอ้ายอยากขึ้นไปเบิ่งก็ได้เพิ่นบ่ได้ห้ามหยังเจ้าโดย
ได้คือกันบ่ อ๋อขึ้นไปเยี่ยมไปหยังก็ได้เนาะ
พูดคอยอยู่ตึกเจ้าเจ้าได้เจ้า
อยู่ชั้นใดก็
อยู่ชั้นสี่ตึกเด็กน้อยตึกสีเขียวเจ้า
อ๋อโธ่
โดย
ชั้นสี่พู้นพี่น้องเอ้ย
ทางจอดไฟแดง
อ๋อ
ทางจอดไฟแดงคอยยางมาทางคุณ
เพราะว่ามันอยู่ไกลกันเนาะ
ข้าม
โดย
เพราะว่า
ข้ามทางไปบ่
บ่บริขามฝั่งนั้นมันอยู่ฝั่งนี้แล้ว
ทางนี้แล้วแต่มันตึกสีเขียว
โดย โดยเจ้าไม่แล้วตึกเด็กน้อย
ตึกเด็กน้อยเฉพาะเลย
โดยเจ้าเจ้า
อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่ชั้นสี่
<laughs> อ่ามันกว้างมันใหญ่มันสูงอีกเนาะแต่พวกเราก็บ่เคยมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปรีบแลบก็บ่บ่ฮู้ทางเนาะ
โดย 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 มีเอื้อยใจดีอยู่หันก็แนะนำพวกคอยแน่แบบแนะนำแนะนำนะนะแบบ
อ่าเพิ่นก็
เฮ็ดโดยเจ้า
ต้อนรับดีเนาะ
โดยตอนรับดีไอ้น้องอยู่เตียงใกล้ๆกันนั่นแหละเพิ่นก็แนะนำทาง
โอ้เพิ่นเป็นคนไทยบ่
ดีเจ้า แนะนำโดย เป็นคนไทยแต่เพิ่นเว้าลาวคือเฮานี่แหละเจ้า
ชาวอีสานเนาะ
โดยเจ้าเพิ่นก็แนะนำ
โอ้เข้าใจได้อยู่ซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
<laughs> เอ่ออันชื่อนี่ใดก็เจ้านะ
คอยชื่อย่า
ชื่ออ้ายยาจักปีก็
โดย คอยชาวแปดปี
โอ้ถือว่าเป็นน้องของอาจารย์อยู่ซะเนาะ
โดย โดย
น้องของพวกเฮา
โดย
เอิ้นบ่าวด้วยกันเนาะ
ได้โดยโดยโดยเจ้า
<laughs> เอ่อคนสารวัตรมาเอาเมียอยู่ อ่าทางพี่พี่น้องเอ้ยสวรรณเขตเนาะ
เจ้า
อืมเพิ่นเป็นจักปีแล้วก่อนเนาะอันอันแม่เพิ่นเว้าเมื่อก่อนนี่ก็ลืมเลยอันน้องเพิ่นนี่หากะเป็นนี่บ่
หากก็เป็นนี่ได้นี่นะเริ่มเริ่มเป็นไข้ตำบิดข้อยย่อให้ฟังตำบิดจะบอกเป็นไข้ตำบิดน่ะก็เป็นไข้ธรรมดาแบบย่างได้ไปเป็นนี่นะแล้วก็ชื่อยมชื่อยาแต่ทางบ้านแพทย์บ้านเฮาหันน่ะมากินแล้วก็ดีแล้วก็ย่างไปปกติแต่คืนนั้นน่ะอีหลานอนบ่หลับ
อืม อืม
มันบอกอีหลาว่าปวดหัวแห้งพอเอ้ยเฮานอนบ่หลับ
อ๋อ
นอนบ่หลับเบิดคืนเลยตื่นเช้ามาข้อยก็พาไปกวดพาไปกวดอยู่โรงหมอเมืองเฮาแหละเพิ่นก็กวดเบิ่งบอกว่า
โดย
บ่ได้เป็นไข้หนักอิหยังดอกบ่เป็นได้นะเพิ่นก็วางยาแล้วก็ซักยาธรรมดาแล้วก็ให้นอนพักเบิ่งติดตามอาการ
โดย โดย
แล้วก็ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงจนฮอดเที่ยงคืนเริ่มอาการแบบมันอยากซัก
อยากชักบาดนี้
โดยเจ้า
อ๋อแบบไข้ขึ้นสมองนะตอนแรกก็เนาะแบบเชื้อโรคเชื้อตัวนี้มัน
เริ่มอยากซัก โดย เจ้าเจ้าไปแล้วแมนแมนตัวนั้นเลยเชื่อตัวนั้นเลยเจ้า
อ่า
แล้วไข้ขึ้นแห้งเลยบัดนี้แบบเฮาไปยากอยู่ตัวเมืองหั่นนะเมืองเฮาอะไรเมืองพลานไทย
อืม
ขอใบนำส่งก็ยากเจ้า
โดย
บ่หลาย
มันก็เลยมันก็เลยอันหนักบัดนี้เนาะ
แบบมันช้าอยู่หั่นแหละช้าแห้งเลยเลยแบบ
ถ้าว่ามาปุ๊บมาปั๊บโลดเนี่ยมันน้องเพิ่นก็อาจสิบ่แบบนี้เนาะ
ถ้า ถ้าเพิ่นสิกวดกวดเลือดให้แต่ตอนพวกข่อยมาตอนเช้านั่นก็สิทันอยู่อาการมีแบบจนให้แบบแบบอาการแบบอันนั้นนะเจ้า
อืม เพิ่นจนอ่อนเพลียแหละเนาะ
แบบขึ้นแห้งเลยแหละ
เออ
ถึงอาการสอกมาสอกแห้งอยู่แขวงเขานี่แบบ
โดย
ไผจับก็แบบอันนั้นเลยติงบ่ได้
ก็ติงบ่ได้เลยบาดนี้
มือนี่กำเพื่อสิงัดออกนี่น้ำลายนี่ก็ออกหมดเลย
อ๋อ
น้ำลายนะคิดว่าสิบ่รอดเลยนะ
โดยเป็นเป็นนี่ได้สบายนี่เห็นลูกมาหักรับการรักษาไปซี่แล้ว
คิดแบบอันนั้นเลยแหละ โอ้ยขอหมกขอบใจหลายทางพวกเจ้าเนี่ย
ดีดีใจเนาะ
ดีใจแห้งเลยแหล้วดีใจ
อ่าโดยพี่น้องเอ้ย
ถึงกับฮู้อาการลูกได้
เออ
ครึ่งหนึงแล้วเจ้าตอนนี้ก็ยังแต่ยังบ่ฮู้ว่าสิรักษาได้หรือบ่ได้นะแต่ว่าฮู้แล้วว่าอาการอีหลานี่เป็นตัวนี้ย้อนสาเหตุตัวนี้เจ้า
โดย อืม โดย มีแต่บำบัดให้มันถูกทางบาดนี้เนาะแล้วก็
โดยเจ้าเจ้าโดยมีแต่ให้พ่อแม่เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าติดตามอาการเบิ่ง เรื่อยๆพี่น้องเอ้ยอ่าก็ลองเบิ่งเนาะ
ดีใจแห้งที่สุดเลยขอมกขอบใจหลายทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อสาธุที่ช่วยผู้ค้า
โดยพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็ทางบ่จันเนาะมีแม่ใจดีพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ทางฝรั่งเศสเนาะอ่าเพิ่นมอบ
โดยเจ้า โดยเจ้า โดยเจ้า
อ่าค่าสมทบ
เจ้าเจ้าเจ้า
ค่าใช้จ่ายค่าแพทย์ค่าหมอนี่แหละ
โดย โดยเจ้า
อันเดียวบ่จันสิมอบเป็นเงินไว้ให้เด้อ
เจ้าเจ้าโดยเจ้าเจ้า
อ่าไว้ให้ทางบ่าวนั้นบริหารเบิ่ง
โดย เจ้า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 โดย
เนาะจัดการเบิ่งว่าเพิ่นใช้จ่ายหยัง
เจ้าเจ้าเจ้า โดย
ค่ากินค่าอยากค่า
โดยเจ้า
นั่นค่านี่แหละเนาะพออยู่อาทิตย์หนึงผู้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิได้กลับบ้าน
โดยโดย โดยโดย
ถ้า อ่าพวกอ่า บ่าวเนาะพวกเอิ้นบ่าวแล้วกัน
โดยโดย เจ้าเจ้า
อ่าบ่มีเวียกบ่มีงานทางนั้นก็สิได้แล่นมาเยี่ยมมายามอีก
เจ้าเจ้า โดยโดยเจ้าเจ้า
อ่าบัดมื้อกลับบ้านก็
โดย
สิเอารถกู้ภัยเพิ่น
เจ้าเจ้า
มารับเอาอีกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเอ้ย
โดยเจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
โดย โอ้ยยังเลยกินขนม อ้ายอ้ายนั้นอ้ายเตียงบ่เบาเตียงบ่
โอ้บ่เตียงเพิ่นเอาให้
เบาเตียงเอาให้ยาในเจ้าข้าวบ่ทันได้กินกินข้นมกับน้ำเลย
โอ โดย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 
โดยเจ้าเจ้าเจ้า
ยังข้าวยังบ่ได้กินอยู่
ยังข้าวบ่ทันได้กินเลยเจ้า
ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ย
โดยคืออยู่เทิงแบบกินแต่ขนมเจ้า
<laughs> กินแต่ขนมอืม อืม
กินแต่ขนม คือ
บ่ฮู้บ่อนซื้อบ่บ่
คือฮู้อยู่แต่แบบ
กินกินบ่ลง
แบบแบบยังเวียกหลายนะเจ้าแบบเพิ่นเพิ่นเอิ้นหันเอิ้นนี้นะเจ้าเฮาก็ต้องไปเจ้าโดย
ยังเล่นเล่นพุ่นเล่นพี่ กินแต่ขนมปังเอา
โดยเจ้า
โอ้ สพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นมาแบบว่าง่ายชาวมาของหมอมุกนี่เพิ่นสิเก็บรายละเอียดจากเริ่มแต่แต่ทำอิฐ
แม่น
เพิ่นเก็บใหม่เลยว่าง่ายเจ้า
พอเพิ่นต้องถาม เบิดเลยเนาะ
โดยเจ้าเจ้าแม่นแหละ
ถามว่าจุดกำเนิดโรคตัวนี้มันเกิดจากหยัง
เจ้า แม่นอาการทำอิฐอีหลานี่เป็นญ้อนหยังอะนะเพิ่นเก็บข้อมูลแต่ละทีนั้น
อิหยัง อ๋อเพิ่นได้ไปสิเอาไปวิจัยเบิ่งเนาะเอ็กโกเบิ่งอีก
เจ้าเจ้าแม่นแหละเจ้าเจ้า
อ่าสรุปแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นนั้นออกมาเนี่ยมันเป็นเป็นจุดเนาะจุดแป้วจุด
เป็นเป็นจุดแบบแตกกระแจกกระจายไปแบบไอ้เลือดที่ช่างเพิ่นว่า
อ่าจุด เลือดแบบเลือดมันช้ำนะเนาะ
ขาดอะไรนะแบบมันเกี่ยวกับไข่ที่นะในไอ้อักเสบไข่ตัวยุ่งที่มานะเกี่ยวกับตัวนั้นเลยเจ้ามีตัวนั้นอย่างเดียวเพิ่นว่าเจ้า
โดย โอ้สพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาเนาะเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยน้องพาเนาะอายุสิบปี
โดย แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิ รักษาได้หรือบ่รักษาได้นะแต่ว่าฮู้แล้วนะมีแต่คอยเจ้าเจ้า
โอ้ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นนั่นเป็นนี่เนาะ
โดยเพิ่นก็ดูแลอย่างดีแล้วแหละท่านหมอท่านแพทย์เพิ่นก็
อืม โดยโดยเอากับปินปัว
เพิ่นบ่บ่ให้เฮาจับมีแต่เพิ่นแบบหัดจับเองเลยเจ้าแบบนี้เลย
อืมมีแต่เพิ่นบำบัดบำหยังให้
แบบพ่อแม่มีแต่เบิ่งเบิ่งเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดเจ้าแม่นเพิ่นแน่นะ
อืม และอันบ่อนซุมเจ้าสิหลับสินอนได้สมแลงนี่เนาะน่าสิได้นอนนำใกล้ๆลูกหั่นบ่
แม่ แม่ก็นอนอยู่เตียงนั่นแหละข้อยก็สินอนอยู่ระเบียงแบบ
โอ้มันมีมันมีช่องนั่นให้อยู่
แบบนี้นะข้อยนอนเจ้าเจ้าโดยโดย
โอ้ผ้าห่มหน้าแพรมีเบิดเด้อพ่อ
<laughs> บ่มี
ยังบ่มีเลย
บ่มีมีแต่ผมมีหลาที่มากับตู้อีหลานี่เจ้า
อ้าวพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่อนซื้อข้าวซื้อของทางเฮาก็บ่ฮู้ซ้ำตลาด
โดยได้ยินเพิ่นเอื้อยเอื้อยเพิ่นแนะนำบอกว่าตลาดอยู่ทางนี้
ตลาดดงตลาดนัดก็บ่ค่อยมีเลยแถวนี้เนาะ อยู่ไผทางพุ่นบ่
โดยเจ้า
โอ้สพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้ทางบ่าวน่ะไปหาซื้อเอาแล้วกันเนาะ
โดยโดยได้ได้เจ้าได้
อ่าเพราะว่าทางพวกเฮาก็จักสิไปซื้ออยู่ไสแต่ก็บ่ฮู้ไสบ่ฮู้เบอร์น้องเพิ่นเนาะอ่าเดี๋ยวว่าจันสิมอบเป็นเงินเนาะอ่าเงินส่วนนี้ก็เก็บไว้
โดย เจ้า เจ้า โดย เจ้า โดย
เด้อเนาะไว้ใช้จ่าย
โดยโดยเจ้า
ในการรักษา
โดย
น้องเพิ่นเนาะเวลาเพิ่นมาเก็บมาหยัง
สาธุขอให้ลูกผู้ขาหายดีเด้
โดย โดยพี่น้องเอ้ยจำนวนเก้าพัน
อคุณพ่อคุณแม่เจ้า โดยโดย
บาทเนาะหนึ่งสอง
โดยเจ้า
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนาะ
โดย
อ่ะเก็บไว้เด้อไอ้เด้อ
สาธุขอบใจหลายๆเด้อบ่าวบ่าวบ่าว
โดย บ่าวจันเนาะบ่าวจัน Channel พี่น้อง
บ่าวจันทร์ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อคิดคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาได้เจ้า
โดยโดย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยเด้อเจ้าเด้อสาธุเจ้า
โดยสาธุเอาเดี๋ยวเฮาสิบอกชื่อเสียงเพิ่นพี่น้องก็เป็นเงินของ
โดย โดย โดยเจ้า โดย
แม่วันสุริเพชรอยู่ทางฝรั่งเศสเนาะเพิ่นกำลังนั่งเบิ่งอยู่ขอบมุกขอบใจ
โดย แนวใดก็แม่ยัง
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่แม่วันสุริเพชรเนาะอยู่ทางฝรั่งเศส
ขอมกขอบใจแม่วันสุริเพชรบ่เจ้า
โดย
ขอมกขอบใจหลายๆเด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อเจ้าเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเด้อสา
สาธุพี่น้องเอ้ย
ธุขอให้ร่ำรวยสาธุโดย
เก็บไว้ซื้อกินซื้ออยากซื้อผ้าห่มหน้าแพร
โดยเจ้า โดย เฮาก็สิแจ้งแต่ละเทื่อเวลาเฮาใช้จ่ายเจ้าเฮาสิแจ้งบ่บ่ง่ายฮู้เจ้าเจ้าโดย
โดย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 เนาะพี่น้องเอ้ยเอาสุดแล้วแต่
โดย โดยเจ้า
ทางเจ้าบัดนี้ถ้ามี
เจ้าเจ้าโดย
ผู้สมทบมาอีกเดี๋ยวว่าจันสิมอบให้อีกแล้วกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เจ้าเจ้าเจ้าขอบใจเด้อเจ้า
สู้ๆเป็นกำลังใจให้เนาะบ่าวเนาะ
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆเด้อเจ้าเจ้า
อ่าลูกเฮากะว่าปีนี้เฮียนอยู่ปอใดก็
โอ้ถ้าอีหล่าบ่เป็นหยังนี่ก็ขึ้นป สี่โอ้เฮียนโคตรแบบนั้นเลยแหละขนาดพอยังบ่ปานใด
อืม โอ
ของฉลาดโคตรเป็นเก่งเลยแหละ
้ ไปบ่ทันหมู่ซ้ำบาดนี้เนาะ
ข้อยแบบบ่บ่บ่คิดเลยว่าสิสิเป็นแบบนี้นะแบบบ่คิดเลย
อืม
ดีแม่ตู้เพิ่นเก็บมาก็บอกเมื่อฮอดบ้านเมื่อข้อยสิเมื่อถิ่มคนละล่ะ
คำเอาเมื่อบ้านนี่แม่นทิ่มแล้วเลยเนาะ
โดย
เพราะว่าโอ้จักสินำเลียงเมื่ออีกพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็ยังห่างไกลตัวเมืองอีกซ้ำเนาะอ่าห่างไกลแพทย์ก็ห่างไกลหมอพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็รอเบิ่งรอชมนำกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะว่าน้องพาเพิ่นสิอยู่จักมื้อจักวันกันแท้และก็สิหายกลับคืนเป็นปกติได้ซ่าได้ไวส่ำใดนั้นติดตามเบิ่งอีกนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวว่าจันทร์สิอัปเดต
ไปทางตันแล้วข้อย โดย โดย โดยเจ้า โดย
อาการของน้องเพิ่นให้พี่ให้น้องฟังแบบระยะระยะได้กันเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า
สำหรับมื้อนี้ว่าจันทร์กับบ่าว
เจ้าบ่าวย่าเจ้าโดย
ญาเนาะอ๋อบ่าวญาพี่น้องเอ้ยขอลาก่อนเนาะ
เจ้า เจ้า
สบายดีเนาะโดย
สบายดีขอบใจหลายๆเด้อสุหมู่สุคนขอให้สุขภาพแข็งแรงสาธุเจ้า
โดย โดยพี่น้องเอ้ยไป เนาะไป
โดยเจ้า
โดยไปใส่ขึ้นอันเบิ่งน้องเพิ่นอีกเด้อ
โดยขอให้สุขภาพแข็งแรงโดยโดยเจ้า โดยเจ้าขออยู่ดีแม่งเด้อเจ้า
พากันเก็บไว้ดีๆเงินคำเด้อเนาะ
โดยโดยเจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
เออเงินคำบ่ให้ปะพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะอ่ากะมาบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น อ่าโธ่เอาเนาะกะโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าบ่จันเนาะได้เป็นสะพานบุญให้ทางแม่วันสุริเพชรเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมอบเงินค่ารักษาพี่น้องเอ้ยน้องพาจำนวน เก้าพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางแม่วันสุริเพชรเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่เพิ่นสดสวยอ่าน้องเพิ่นเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็ขอให้แม่จงอยู่ดีมีแฮงจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องเอ้ยสุขกายสบายใจเนาะปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้องเอ้ยรับให้แม่ได้เงินหมื่นเนาะตื่นให้แม่ได้เงินแสนเด้อแม่ทานมาสำนี้เนาะทำบุญมาสำนี้ก็ขอให้ไหลคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นคลิป ที่ตื้นตันและก็น่าสรรเสริญพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแปลกหูแปลกตานี่ รถรางยานพาหนะก็บ่คือบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าครับ การสัญจรเนาะว้าหลายพี่น้องเอ้ยอ่า บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบนี้แต่โดนแล้ว อาจารย์กาตั้งแต่กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้สัมผัสบรรยากาศ อ่ากินอายแบบนี้พี่น้องเอ้ยรถรางก็หลายเนาะเอารุ่นกันต่อไปอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวว่าจันสิถ่ายขากลับเมื่อจักสิได้หยังแน่เด้เมื่อผากตาดำเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> จังใดก็รอเบิ่งรอชมแล้วก็ให้กำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านพี่น้องเอ้ยเนาะที่ให้การ ติดตามและก็ รับชม คลิปจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะอ่า สุขสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ สบายดีพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่า ไปเนาะพี่ โอ้ย <laughs>